นักข่าวหรืออะไรไปไปเลื่อนดูได้เลยหนูลงรูปป๊ามีป๊ามีมีหม่าม้าหนูมีน้อง หนูเป็นคนโพสต์เอง
เคยไปอวดไปโชว์พาวไหมว่าโอ๊ย
ไม่เคย
สามีฉันจัดการได้ทุกอย่าง
ไม่เคยเลย
อืม
หนูไม่เคยหนูไม่เคยมีนิสัยแบบนั้น
แล้วทำไมคุณเอิร์กเขาถึงออกมาพูดแบบนี้คะ
ก็เขาแต่งเรื่องขึ้นมา เขาแต่งเรื่องเองเขาเหมือนเขาอยู่ในโลกวิมานเป็นโลกมโนอืมเขาแฉแต่ลี่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่พูดสักคำอะว่ามึงเอาเงินกูไปยังไงหลอกกูไปยังไงเออทำให้กูเสียใจยังไงโกหกกูว่ามึงอ่ะจะตายแล้วเข้าโรงพยาบาลต้องการเงินรักษา
อ่าเพราะว่า
เออไม่พูดอ่ะพูดแต่ว่าลี่แบบติดยงติดยาเป็นเมียน้อยเออนิสัยสถุนนู่นนี่นั่นโอ้ โอเคไอ้พวกคุณพูดดีมึงพูดดีเหลือเกินแต่มึงพูดดีแต่การการกระทำมึงอ่ะมันคือนรก นรกส่งมาเกิด
วันนี้เขายังยังยังหนีอยู่ที่ต่างประเทศมีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหม
บอกพี่เป็นคนไทยจะเข้าประเทศไทยเมื่อไหร่ก็เข้าก็เข้ามาสิคะก็แน่จริงก็เข้ามาเลยก็เข้ามาสิถ้าบริสุทธิ์ก็เข้ามาสิแล้วตอนนี้ตั้งแต่ลี่รวบรวมผู้เสียหายออกมาก็ไม่ปากดีเห็นหายไปเลยหายไปไหนอ่ะก็มาปากดีบ้างสิแต่งเรื่องได้อีกนะล่าสุดได้ยินมี
ได้ยินว่า
ได้ยินว่านางไปร่วมมือกับผู้หญิงอีกคนนึงจะมาใส่ร้ายลี่ว่าลี่เป็นผู้หญิงทำงานกลางคืนก็เอาให้หมดจะทำอะไรก็ทำให้หมด
และจริงไหมที่เขาบอกคุณลิลลี่เคยทำงานกลางคืน
โอ้ ก็มีผัวเลี้ยงจะเอาเวลาที่ไหนไปทำงานกลางคืนลี่ถามหน่อย งั้นฝากถึงนางงามคนนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้จักฉันจริงๆแล้วคุณมีตัวตนจริงๆกรุณาออกมาเคลียร์กันซึ่งซึ่งหน้าค่ะเพราะฉันเองก็อยากเห็นหน้าคุณเหมือนกันอยากรู้เหลือเกินว่าคุณรู้จักชีวิตฉันดีกว่าฉันเลยเหรอคือนางงามคนนั้นเขาปั้นอุปโลกขึ้นมา
เขาบอกว่านางงามคนนี้เคยเป็นแฟนกับ host คนหนึ่งแล้วคุณลิลลี่เนี่ยก็จ้าง host นี้ไปแล้วก็ไปกินผัวเขา
โอ้ย ก็เอาหลักฐานมาคุยละอย่าเอาแค่เอาหลักฐาน เอาหลักฐานมาคุยดีกว่า